ความแตกต่างระหว่างตำแหน่ง ซี อี โอ ซี อี โอ และ ซี เอฟ โอ ซี เอฟ โอ เป็นหนึ่งในหัวข้อที่มีความสำคัญในเรื่องโครงสร้างการบริหารองค์กร เนื่องจากทั้งสองตำแหน่งมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจ แต่หน้าที่และความรับผิดชอบของแต่ละคนจะแตกต่างกันอย่างชัดเจน หนึ่ง ซี อี โอ ซี อี โอ คือใคร ซี อี โอ Chief Executive Officer เป็นตำแหน่งผู้บริหารสูงสุดของบริษัท มีหน้าที่หลักในการกำหนดทิศทางและกลยุทธ์ธุรกิจทั้งหมด ซี อี โอ มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดในองค์กรและรับผิดชอบต่อผลการดำเนินงานโดยรวมของบริษัท หน้าที่ของ ซี อี โอ มักจะรวมถึงการ วางแผนและกำหนดกลยุทธ์ระยะยาวเพื่อพัฒนาและขยายธุรกิจ ดูแลให้บริษัทดำเนินไปตามเป้าหมายและวิสัยทัศน์ สื่อสารกับผู้ถือหุ้น คณะกรรมการบริหาร และพนักงาน สร้างความเป็นผู้นำและเป็นตัวแทนของบริษัทในที่สาธารณะ สอง ซี เอฟ โอ ซี เอฟ โอ คือใคร ซี เอฟ โอ Chief Financial Officer หรือผู้อำนวยการฝ่ายการเงิน มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการบริหารจัดการการเงินของบริษัท ซึ่งครอบคลุมการวางแผนการเงิน การจัดทำงบประมาณ การจัดการทรัพยากรทางการเงิน และการควบคุมการใช้จ่ายขององค์กร หน้าที่หลักของ ซี เอฟ โอ ได้แก่ วางแผนงบประมาณ การจัดการต้นทุน และการคาดการณ์ทางการเงิน ควบคุมการจัดทำรายงานทางการเงิน และตรวจสอบให้เป็นไปตามมาตรฐาน บริหารจัดการกระแสเงินสด และตรวจสอบการใช้จ่ายของบริษัท ให้คำแนะนำทางการเงิน และการลงทุนแก่ ซี อี โอ และผู้บริหารระดับสูง สาม ความแตกต่างหลักระหว่าง ซี อี โอ และ ซี เอฟ โอ บทบาท และหน้าที่ ซี อี โอ เน้นการบริหารจัดการทั่วไปของบริษัท และการวางกลยุทธ์ธุรกิจในระยะยาว ขณะที่ ซี เอฟ โอ เน้นการจัดการด้านการเงิน และตรวจสอบให้การเงินของบริษัทมีเสถียรภาพ ความรับผิดชอบ ซี อี โอ รับผิดชอบต่อความสำเร็จหรือความล้มเหลวของบริษัทโดยรวม ส่วน ซี เอฟ โอ มุ่งเน้นไปที่การรับรองให้บริษัทมีฐานะการเงินที่แข็งแรง และสามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสัมพันธ์ในองค์กร ซี อี โอ รายงานตรงต่อคณะกรรมการบริหาร และมีอำนาจในการตัดสินใจทุกด้านของบริษัท ขณะที่ ซี เอฟ โอ รายงานต่อ ซี อี โอ และทำงานใกล้ชิดกับฝ่ายบัญชีและการเงิน สี่ บทบาทที่เชื่อมโยงกัน แม้ว่าทั้ง ซี อี โอ และ ซี เอฟ โอ จะมีบทบาทและหน้าที่ที่แตกต่างกัน แต่การทำงานของทั้งสองตำแหน่งต้องประสานกันอย่างใกล้ชิด เพื่อให้บริษัทดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารจัดการด้านการเงินที่ดีจะช่วยสนับสนุนการตัดสินใจทางธุรกิจของ ซี อี โอ ในขณะที่ ซี อี โอ ต้องพึ่งพาคำแนะนำด้านการเงินจาก ซี เอฟ โอ เพื่อตัดสินใจในทิศทางที่ถูกต้อง